ในการดำรงชีวิตของคุณ มักจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องกรดเบสโดยที่คุณไม่รู้ตัว ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปแบบของอาหาร เครื่องดื่ม หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ และถ้าหากคุณกำลังเรียนวิชาเคมีอยู่ คุณก็จะได้รู้จักกับกรดเบสอย่างแท้จริง และคุณก็จะได้รู้จักกับเทคนิคการไทเทรตกรดเบสในลำดับถัดมา ซึ่งเป็นเทคนิคที่ง่ายที่สุดในการวิเคราะห์หาสารตัวอย่าง เพื่อนำไปสู่การวิจัย และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น แต่ก็พบว่าผู้ที่สนใจศึกษาเทคนิคการไทเทรตมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์สำหรับการเรียนรู้ เราจึงสร้างระบบไทเทรตอัตโนมัติ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการเรียนรู้ให้กับคุณ เพราะจะทำให้คุณสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงค่า pH ได้แบบเรียลไทม์และมีความถูกต้องแม่นยำกว่าการไทเทรตแบบเดิม และที่เจ๋งไปกว่านั้น ยังสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ และแชร์ข้อมูลให้กับผู้อื่นได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ให้ PH Real เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณสิครับ